อันนี้ฝนตกอยู่นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย สองคนแม่ลูกก็ปากั๋นมาหามฝนเก็บผักแก้ว
แม่น จะแก๋งใส่เห็ดขนเจ้า มื้อแลงนี้จะแก๋งเห็ดขนใส่ผักหนามแก้ว อ้าว เอ๊ะ ฝนตกแน่นอนเลย
นะ มาให้บ่ดีปิ๊ก บ่ได้บ่ดีปิ๊กแล้ว
ผลไม้ก็เอาแต่หมู่บ้านเฮาเนี่ยเจ้า ก็ยังว่านะ กิ๋นของบ้านๆ เจ้า
กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องกู้คน พบกับน้องโบว์โตเต็มวัยแหมแล้ว ก่ำลังไปส่งอี่แม่เก็บผักน้ำแก้วมาเจ้า วันนี้จะแก๋งผักน้ำแก้วใส่เห็ดขน มาลงมือทำกั๋นเลยเจ้า
เฮาก็เอาจี้ออกเหียลูก แต่มันเป๋นผักบ้านเฮา เฮาบ่ต้องอะหยังบ่ล้ำเหลือก็ได้
เจ้า
นี่ละเจ้า เดี๋ยวก็ล้างเห็ดเหียอันนั้นกะ
มา ระหว่างนี้อี่แม่ก่ำลังใส่ผัก ป้อแม่ปี้น้อง น้องโบว์ก็ขอต๋ำพริกแก๋งรอเจ้า เอาใส่พริกแด่ 5 เม็ดเจ้า วันนี้ใส่บ่นัก เพราะว่าแม่ย่ากิ๋นตวยวันนี้นะ วันนี้เมนูโปรดแม่ย่าตวยกั๋นเลยว่า เออ กับข้าวแลงวันนี้กะ เนี่ย ลวดเลยเจ้า พริก 5 เม็ด แล้วก็หอมเตียมเจ้า นี่ หอมแดงเจ้า แกะเปลือกหื้อหน้อย หอมแดง มา แกะเรียบร้อยเจ้า จากนั้นเฮาก็ต๋ำเลย นี่ ต่อไปเจ้า กะปิ ใส่ไปต๋ำตวยกั๋นเลยเจ้า เห็ดกับผักอี่แม่ใส่เรียบร้อยเจ้า มา เปิดแก๊สตั้งน้ำ อี่แม่บอกว่า เคล็ดลับ ตะไคร้ จะไคร้ หัก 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 แล้วโจ่งเข้าไปในหม้อเลยเจ้า นี่ เฮ้ย น้ำเดือดสะบูดสะบุนแล้วเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย ใส่พริกแก๋งตี้เฮาต๋ำตะกี้ลงไปในหม้อเลยเจ้า ใส่น้ำล้างโคกหน่อยมันแม่เนาะ
เจ้า อ้าว เอาเห็ดใส่ก่อน
เพื่อความนัว เพื่อความนัว
อ่ะ เอาโคกให้แม่ น้องเอาอัน
<laughs> วันนี้แม่เป๋นลูกมือน้องกั๋นนี่
เอาเห็ดใส่ก่อน
เจ้า
ใส่ทีหลัง
เอาเห็ดใส่ไปก่อนเนอะเจ้า เห็ดขน ป้อแม่ปี้น้อง เอาเห็ดใส่ลงไป ฮากเจ้า ใส่ลงไปเลย หอมซอส หอมซอสกั๋นแล้ว ผงอร่อยเจ้า ผงปรุงรส ฮะเลย จากนั้นก็โกนหื้อเข้ากั๋นเจ้า มา จากนั้นเจ้า ยอดฟักแก้ว ฮะใส่บั้ง สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวอี่น้องตักไปเสิร์ฟหื้อย่าก่อน มา มาเน่อ กิ๋นข้าว ป้อแม่ปี้น้องเหย อี่น้องเนี่ย อะหยังก็ อันนี้ แก๋งเห็ดขน
เจ้า
แก๋งเห็ดคนพาน นั่น ใส่ยอดฟักแก้ว ป้อแม่ปี้น้องเหยอาจจะสงสัยว่าแล้วกำกิ๋นหมู่นี้ลุกไหนมา
แก้ว
อ๋อ เป๋นกำกิ๋นรวมมิตร บ่าแลงมานะ ตั้งแต่บ่าเจ๊าบ่าตอน <laughs> รวมกั๋น อ่ะ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า
เอาใบนี่
ใบยอ
ใบหยังอ่ะ
แม่นมันตะเสีย
ใบยอ เขาก็ยิ้มยั่วยั่วก็โดนใบยอ <laughs> วันนั้นอี่แม่ก็ยิ้มยั่วไปรอบ
จะไปชม ไปชมไปน่ะ
ไปชม ไปชม ไปชมอี่แม่ ใบยอแฮะ นี่ป้อแม่ปี้น้องเหย ตะกี้ อยากกิ๋นหมดลึงหมดลึงแล้ว หมด อยากกิ๋นก่อนเรียบร้อย เพราะว่าดูประกวดร้องเพลงหน้าทีวี
มาก่อน
ช่วงนี้ฝนตกเจ้า เห็ดจะออกนัก เฮากิ๋นเห็ดนี่นะกะ โคตรล้ำ บอกเลย
เห็ดนี่ล้ำหอมเนาะ
ก็